ใครจะคาดคิดว่ามีผีสิง
อืม
ในกรุงเทพเหรอ คนเมืองหลวงนี่แหละ อยู่ดีๆ ปอบผีฟ้ามาสิงคุณยายฮะ นั่งไม่ได้นอนก็ไม่ได้ร่ายรำตลอดเวลา
ผีฟ้าเอ้ยแสนสุดโสภา ผีฟ้าเอ้ยได้โปรดเมตตา หมู่เฮาป่วยไข้บอกใบยูกยาหมู่เฮาบูชาหักผีฟ้า เอ้ย
คุณดูสายน้ำเกลือดิ
เออ
โอ้โฮ
แทบจะหลุดเข็มแทบจะกระเด็นออกมา
นี่คุณยายแกเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่าถึงได้ดิ้นทุรนทุรายแบบนี้
โอ้โฮ
แกไม่รู้ตัวนะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
แกไม่รู้ตัวพอลูกสาวแบบตอนเช้าเอากล้องวงจรปิดที่ติดในห้องมาให้แกดูแกบอกแกก็หลับสบายดี
อืม
แต่ดูสินี่หลับสบายของยายเหรอหลับสบายดีฮะเหตุการณ์นี้ยายพิมพ์เราเรียกว่ายายพิมพ์แต่ว่าลูกสาวก็เรียกว่าแม่นะยายพิมพ์อายุ70 ปีนอนดิ้นทุรนทุรายแบบนี้แต่ยายไม่รู้ตัวพอตื่นมาก็ใช้ชีวิตปกติฮะกลางวันก็เป็นกลางวันเหมือนแกนั่งเฉยๆแต่นั่งไม่ติดนอนไม่ได้คืออยากนอนนอนไม่ได้ครับเป็นอาการที่เกิดขึ้นมาแบบหนักๆเนี่ยปี65และปี66เนี่ยก็มาเป็นต่อเนื่องครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการรับขันผีฟ้าเราจะรู้จักขันห้านะแต่งขันห้าไปขอขมาแต่นี่คือขันผีฟ้ารับมาเมื่อ7
อืม อืม
ปีก่อนยายพิมพ์อาการไม่ดีแบบนี้มาเมื่อปีก่อนนี่เองนะครับลูกสาวชื่อว่าคุณพาคุณพาบอกเดี๋ยวพาอะไรนะฮะเขาชื่อพาก็เลยพาไปดูชั้น2จริงว่าเป็นขันพ่อปู่กับขันปอบผีฟ้ามีขันปอบผีฟ้าด้วยเหรอเนี่ยคือมันไม่ได้เขียนป้ายนะแต่ขัน
อืม
อืม
เนี่ยเอาไว้รับปอบผีฟ้าแล้วรับมาเนี่ยนานแล้วเรื่องของเรื่องตั้งแต่คุณพาเด็กๆแม่เนี่ยชอบตะเวนไปไหว้พงไหว้พระไหว้ผีไหว้ร่างทรงเจอแบบนี้ตลอดเวลาก็ไม่เข้าใจว่าแม่จะไหว้แบบนี้ยังไงแต่ด้วยความเป็นลูกก็ต้องไปกับแม่ตลอดเวลาฮะจนกระทั่งมาทราบว่าเมื่อ7
ค่ะ
ปีก่อนแม่ไปรับขันปอบผีฟ้าคล้ายๆทายาทอะเวลาส่งมาเนี่ยก็ต้องพอรับมาแล้วจะปล่อยทิ้งไม่ได้นะฮะรับมาแล้ว
อืม
หากเราจะตายเราต้องคายให้คนอื่นส่งต่อให้ลูกหลานนะครับอาการมันก็เลยเกิดอาการแบบนี้แบบเป็นแบบนี้มานานแต่ปี66ปี65เนี่ยเป็นหนักมากๆดังนั้นอยากให้หมอปลาช่วยมาดูแลแม่สักนิดนึงเดี๋ยวฟังจากคุณพาฮะ
อืม
บอกค่ะว่าอันนี้คือขันผีฟ้าเพราะว่าแกบอกว่าอันเนี้ยเป็นของ ญาติของ ปู่ของตาของยายอะไรมาต่อๆกันมา ก็เลยพอหลังจากที่แกป่วยปุ๊บไม่ได้ไหว้ก็เริ่มมีอาการมาเรื่อยๆไปโรงพยาบาลเป็น10
แต่ปกติตอนแก
รอบ หมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเยอะไม่ได้ผิดปกติอะไร ให้น้ำเกลือกลับบ้านให้น้ำเกลือกลับบ้านบางทีให้ยากลับบ้านนอนคืนนึงก็กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
นี้แล้วจะ
ใช่ใช่กลัวว่าหนักกว่านี้เพราะว่าด้วยร่างกายไม่ไหวแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอยู่ดีบางวันก็บอกว่าคุมตัวเองไม่ได้กิ้งไปกิ้งมากระสับกระส่ายนอนไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้วก็เขาบอกว่าอยู่ไม่ได้ไม่น่าอยู่อยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาจะพูดอยู่แค่เนี้ย
น้องบ่นอย่างนี้คนเดียว
ใช่
คือกลัวว่าหนักกว่านี้แล้วมันจะแก้ไขอะไรลำบาก
ลำบากใช่ค่ะ
อืม
<laughs> ก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยในเรื่องของการแบบ เราไม่รู้ว่าเราไหว้ผิดรับไหว้ถูกยังไง
มีชีวิตที่ใช้แบบยากลำบากมากก็อยากให้หมอปลาเนี่ยมาให้การช่วยเหลือคุณแม่นะครับส่วนหมอปลาเห็นคลิปนี้แล้วขนลุกเลยแค่ดูคลิปเนี่ยขนลุกเลยรู้สึกกลัวเลยนะฮะแต่เชื่อว่าแบบเนี้ยเพราะว่าคุณยายใกล้จะเสียชีวิตพอใกล้เสียชีวิตไอ้วิญญาณเนี่ยที่อยู่ในร่างคุณยายเนี่ยมันพยายามจะแสดงอิทธิฤทธิ์เหมือนเป็นการบีบบังคับคุณยายคายฉันไปให้คนอื่นส่งทอดต่อไปให้คนอื่นถ้าเป็นแบบนี้ลูกหลานทำใจไว้ล่วงหน้าหากลูกหลานไม่รับขันผีฟ้าก็ต้องรอเนี่ยพอไล่ผีไปคุณแม่จะตาย
อืม อืม
อาจจะตายในทันทีหรืออีกอย่างน้อย15 วันฟังจากหมอปลามือปราบสัมภเวสี
แต่มันก็มีข้อสังเกตอีกว่าเห็นว่าเขาป่วยเป็นตายระยะสุดท้าย ยิ่งว่าเวลาคนใกล้ตายเนี่ยมันก็จะมีพลังงานสสารหรือว่าผีเนี่ยมันมาแฝงเพื่อมากินและจะทำให้ร่างนั้นคุ้มข้างและคุมตัวเองไม่ได้มันก็เป็นไปได้ เพราะเมื่อกี้ไอ้บอกว่าเขาป่วยเป็นตายระยะสุดท้าย ใช่คือพอมันป่วยปั๊บแล้วมันเป็นโรคตายคือคนที่จะใกล้ตายครับโอกาสที่ผีมันจะมาเข้าค่อนข้างสูงและควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่า มีผีจริงและเกิดในตามคลิปลักษณะนี้ทำพิธีแล้วผมก็ต้องบอกว่าให้ลูกหลานญาติเขาเนี่ยต้องทำใจด้วย โอกาสรอดแทบไม่มี ครับเพราะว่าเพียงแต่ว่าไม่ให้เขาทรมานอย่างที่เราเห็นในคลิปอีกต่อไปครับ
ปลาก็รับปากนะฮะยินดีเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับแต่เหตุการณ์นี้หมออยู่หมอหนึ่งแต่คนละสายกันนะหมอหมูรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหมอหมูบอกไม่ใช่ผีแต่เป็นโรคไตและปลายประสาทเสื่อม
ใช่
อืม
พอเป็นปลายประสาทเสื่อมเนี่ยความคิดมันจะสับสนและถ้าหากมันร้ายแรงมาถึงขั้นชักได้เหมือนกันนี่น่าจะเป็นืเรื่องของโรคประจำตัวมากกว่าผีฟ้ามาสิงฮะ
อ ม โอ้โหแต่ดูแล้ว น่าสงสารน่ะ
นอนไม่ได้อะ
คุณยายก็อายุมากแล้วกลางคืนถ้านอนแบบนี้กลางวันนี่จะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเอานะคะ
ฮะ
เดี๋ยวขยับไปดูคุณลุงกันหน่อย